เอาเลย
หนัง
กูเปียกเลย
ชอบ
ฮะ
กูเปียกเลย
เดือดโบ๊กเดือด
อ่อนแรงมันอย่างน้อย
ช่วงป่านี้ได้เป็นดินทราย
นี่ป่าเดี๋ยวนี้ตายจังไงตัวนี้
อ่ะ
เก่ง
มาป่าไปบนนวดลูกนี่เดี๋ยวนี้ตายจังไง
พอป้าบนนู้เป็นดินโคลนด้วยอยู่ในยางข้าไม่ออกกัน
คิดเลย ป่าเบลลาบนะ
ยอมกันล่ะ
อะไรผมมันผมบายบาย
มาจากบูธด้วยแต่เนื้อหนำนักนักหนำ
ป่าทุ่งเอาไว้ทำไรป่าทุ่ง
เออนั่นเลยอันนี้ทำอะไรจะทำนี่อะไร
ฮะ
ทำอะไรนี่ทำดีๆอันนี้ ได้ นี่ใช่
นุ่งเฮกเลยนุ่งบ่าวนุ่งไปนี่เลย
นี่อะไรนี่ เป็นเลย วางปลาแล้วมันนี่
ตึงกับบ้าเอามามา
เอาเราไม่เคย
ก็ตึงว่ามันบ้า
นี่ ป่า
เราไม่พลาดเลยฮะ
เอาเอ้ย วันลั่งวันลั่งเหมือนเลยติดไม่น่าตรงไง แต่มันจะไปวางปากสองปลานี้น้องพี่
โอ้ยังตากินนี่มั้ย
วันนี้เนี่ย ติดมัดเลยปลานี้ติดกับปลานี้เลยถ้าว่าปากสองดีว่าจะปลาวันนี้ไปวาง
ตากินนิ้ว
มันว่ายิบ
อันนี้
เขาเหยียบเป็นอวนเลยเลยว่าวันเดียวว่างงั้น
เกี่ยวกัน
วันนี้เลยจะได้แต่ปลานี้ ไม่ใช่ว่าวันนี้
เดี๋ยวไอ้มาตุกยางเอาไอ้นู้นวันสามชั้นเลยดีวะไม่รุดเลย
เขาเหยียบเป็นอวนปลาลังมา
น้ำเคี้ยว
ที่
แต่ปลานี้ติดหมดเลยนะ
ป่าลั่งแล้ว
ที่
ปลาตัวท่ามลูกท้องลูกติดหมดเลย อันนี้ปลานี่ไอ้วันนี้มันจะติดละปลาท้องท่ามลูก
ติดเป็น
ติดใช่ไหม
บ้าประเสียตัวขานี่
งั้นนะ
เออ
มันติดหน่อยแล้วแต่มันติดได้น้ำนะ
ติดน้อยแล้วมันอย่างน้อยอ่ะ
ตัวนึงเมื่อได้พุ่งตาเล็กว่านี่แหละได้พุ่งปลาข้าเกยเข่งนึง
ไม่เต่งห้อยเดี๋ยวเขาไว้นั่นเหรอ
ที่คนก็อะไร
อันนี้
แต่ปลาโทนี่ตัวปลาปเนียงเพื่อกี้
ตาม
ตัวปลานี่แหละตัวตาตรงนี้มึง
ฮะ
ความบานเลยเนี่ย
กูบอกเลย
ไม่ ห้อยแต่เดี๋ยวเขาหยิกแล้ว เขาไม่เท่
ตัวไม่เหลาอ่ะนั่นนะตายเร็วกู แต่มึงไม่ต้องติ๊กน้อง กี้ รู้แหละ
เขาไม่เท่งแล้วแต่เดี๋ยวเขาหยิกให้แล้วบ้านเรา
แล้วมีตาเต็งห้อยได้นั้นมุดตายเลย
เท่งห้อย
มันการยาว
มันหลวงปุบเราหิมยาวกว่านี้นะเราหิมยาว โอ้ สั่งเลย
แต่ว่าอย่างงี้
นี่ทุ่มกว่านี้นะกันเราหิมยาว
กี่ป่าแต่ว่ามัน
หลวงปุบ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 
แต่ไม่หมดแต่ว่าแต่
ผมไปเท่งเลย
เท่งหลังก็
พอด้วยวันจุพอด้วยเขาหยิกกลับบ้าน
หลานว่าที่เด็กน้อยวัน หยกเราออกมาหลาน
โอ้ยนั่นไม่มีงานเลยทำอะไรทุกเลย
แต่ผมเองเลย
แต่ขึ้นไปชุ่มเลย
ประชุมเรียบร้อยแล้วผม
เข้าว่าเพื่อ
ก็ว่าคุณจะได้รับตังค์เร็วๆนี้
อ๋อนั่นนะเพื่อ
คุณอยู่เพื่อได้อยู่ให้มีความหวังอย่าอยู่ให้หมดหวัง
เออถูกต้อง ขึ้นต่อเจ้าลงไปปาร์ตี้ประชุมใหญ่
อ่า อยู่เพื่อได้อยู่ให้มีความหวัง ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ขึ้นต่อเจ้าประชุมใหญ่
ให้คุณตัวเช้านี้ประชุมจุดนี้เลยการลิ้นตัวเช้า
วาระใหญ่ ประธาน
ป่า
ประธาน
ป่าเฮ้ยป่าในเสื้อทุนนะป่า
ประธาน
รู้แล้วนะเนี่ยเรียบร้อยตัวแป้งยังไงนะนั่นแค่น้ำตัวแต่
ดี
ไม่ชุดยาวเลยไหม
อะไร แต่เนี่ยแค่น้ำตัว
โอ้ยพูดโอ้ยของวัวตายมาแล้วผมไม่รู้เนาะ
แต่รู้ว่ากู
ว่าสูตรเผาเลียน
ใส่ชุดประจำกูใส่ชุดประจำ
ไทยกันไปนะพบไทยด้วย
เกากิงพาวเวอร์กรุงเทพก็ได้รูดไปแล้ว
พบไทยด้วย
โอ้ยป่าไม่ใช่ธรรมดาป่าไปเรื่องเนาะป่าเนาะแต่ไปแล้วมาอยู่กว้างวนอยู่วะ
นั่นชุดเหรอ อ๋อคนเรามันก็มีร่อง
มีร่มพิษมีร่มพิษต้องได้นะ
โดโดโดจีนข้าวเลย
โอเคอยู่
มันก็มีร่อง
อันที่
ฮะ
จีนข้าวเลยแต่ว่าไม่นานอีกไม่นานเลยเดี๋ยวก็มันเป็นได้รู้เดียวนู้นล่ะ
เรียกว่า
นี่ชวนผมไปกรุงเทพวันก่อนเดินเด้อป่าหลักยศไปแล้ว
ไม่ไปอ่ะ
ผมยังเบียร์อยู่นี่วังนั้น
ไม่จะได้หลังเนาะโบดูไม่ไปกัน
ไปรู้สึกจองเครื่องบินได้เลย
เอาละเป็นบัดเดี๋ยวจนไม่เจอดูเจอนำตระกูลผมเจอเลย
ที่อากาศเรียก
เออ
ที่เตือ
สรุปแล้วกูว่านั่งเครื่องบินกับนั่งรถทัวร์นั่งรถทัวร์ก็อันตรายพอๆด้วยเครื่องบิน
จำได้
นั่งรถทัวร์มันข้ามทางรถไฟเอง
บินเซลนะ
เนียนหมด
วอก็บินเซล
อ่าตัวไม่ค้า
ลอง
ตายที่เป็นลมมาคน
งาน งานตอดกฐินด้วยนะ
นู้ไข่นู้ เอาบ้านนี้มันไม่มี
เย่ เก่งกับบินไหม
อ่า
เก่งกับบิน
ไปเพื่อ
แล้วมันจงไม่ยกผมบินเท่นะ
เก้เครื่องบินไม่นาน
เครื่องบินผมไม่เคยเก้ป่า ผมเคยเก้จิงจาสวรรค์
จีสาจีจาทาวัน
เก่งที่มันต้องมีเก่งที่
จีจาทาวันเนี่ย
มันนัดเลย
เออเก้เก้
เสียตอนขึ้นกับตอนลงเกี้ยว
เก่งกับบินที่อะไรเลย
ตายเลยผมไม่รู้อยู่ตัวนี้ว่าไม่ได้เก้เครื่องบินที่งงหมดเลย
เดี๋ยวย้ำเลย
อืม
แต่ละตัวผมเก้เดียวเว้ย
แต่กี้ไอตอนที่ไปหน้าลำใหญ่วิ่งหนี
ตับหล่อผมเก้ตับหล่อด้วย
ไปหนังนี้พอข้าล็อกโทกะลำเล็กรอบนั้นพอเวลาลงเช้าวูบ เช้าออกไปใจ
ว่าก็เป็นเรื่อง
ไปมาเลยเคมา
เราขึ้นหนังวืดเลยไหม
เดี๋ยวไปขึ้นที่สนามบินแล้วน้องเลย
ว้าว
ไม่ขึ้นไปแต่โอ้ ยอมนั่งเราไปขึ้นภูเก็ตนะ
ไปลูก อ๋อวันนู้
ภูเก็ตไปรับไปเราได้อย่างนั้นนั่งบินภูเก็ต
ไป ไป ไปโน่
เรานั่งบินบ้านเราไปกรุงเทพ
ไปว่า ไปมาเลย
ตังเลย
ทำอะไรมาเลย
ฮ่านี่ได้งบนี้
ไม่ขั้นแรกต้องทำพาสปอร์ตก่อนถ้าไม่มีพาสปอร์ตนั้นที่ไปมาเลเล็กไม่ได้
ต้องทำแล้วเลยพอ
ต้องทำพาสปอร์ตก่
ปั๊บขึ้น
ขั้นแรกคือพาสปอร์ตพาสปอร์ต
ไปทำแต่ภูเก็ตนะ
พาสปอร์ตพาสปอร์ต
แต่ถ้าบินในไทยมันต้องพาสปอร์ตมัน
อะไรพาสปอร์ตก็ได้
เออไม่ผือ
น้องไม่ใช่ประชาชนใช้พาสปอร์ตได้ใช่ไหม
นั่นแหละว่าถ้าคนไม่มีพาสปอร์ตบัตรนี่บัตรประชาชน13ล็อกนี่
ไม่ต้องทำก็ได้พวกเราปอดจบเลย
ปอดมัน
เออ
นี่บัตรไอ้ที่ว่าเมื่อเราไปเหลือผู้แทนนั่นใช่ไหม
ต่างกับรถ
ที่ผมเป็นตอนจำเตมันเขียนก้าวพาสปอร์ตเคยจ่ายได้ แล้วก็ใบขับขี่จ่ายได้บัตรประชาชนจ่ายได้เวลาลงผู้แทนนะ
ฮะเออนี่
ผู้แทนราษฎรหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่า
แต่ข้างนอกมันเมื่อกับบัตรประชาชนแล้วแต่นี่นั่งกับเรียนรู้เอง
เออ มันจำเป็น
นี่มึงได้กอบปีนี่
แต่ถ้าไปซื้อรถก็มีให้เว้ยแต่ว่าถ้ามีบัตรประชาชนวะ
เออเป๊กแล้ว
เบรกแล้วนู่นไปใส่ว่าเบรกกี้ยังไงมันไม่เอาเบรกกี้ก็มีเหล็กบัตรอยู่แล้วนู่น
ผมมีให้
เออใส่ว่า